หวัดดีครับ เที่ยวน้ำตกอีกแล้วครับแหล่งที่สามของมื้อนี้ ต้นกาแฟ โอ้หูอื้อโซเฟอร์พาซิ่งพอดหูอื้อวัดเอานะ โซเฟอร์พาซิ่งพอดหูอื้อวัด <laughs> อ๋อเดี๋ยวถ่าพี่ คู่นั่นก่อน ถ่ายแนนกับมัน
คอยเข้าห้องน้ำ อย่าบ่ทันเวลา
<laughs> ยันว่าทันเวลาที่
สองทุ่มแล้วสองทุ่ม เหลืออีกสองสถานี
ท่านเห็นเส้นทางแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ท่านได้เห็นเส้นทางกับเพื่อนไหมครับ
ไม่เห็นทางเลยตอนนี้เครื่องในผมมันกองอยู่ตรง ที่เดียวแล้ว
เดี๋ยวนี้เครื่องในพังหมดแล้ว
เครื่องในมันพังหมดแล้ว มาแบบ แรลลี่อาร์ต
เรียเอาไปซื้อปีครับ เขาปีอย่างเดียวเหมือนกันนะ มาอยู่นี่ต้องปีอย่างเดียว
ปีอย่างเดียว เราไปขนาดที่ขับรถนี่ใหญ่ซื้อปีค่า
เออ
ค่าค่าถนน
เอออยู่นี่เขาปีอย่างเดียว
ปีอย่างเดียว
ยางไม่ได้เนี่ยพวกเจ้าก็ได้คอยพาเข้าห้องน้
เดี๋ยวได้เขียนได้มันสิคอม
คนละเท่าไหร่
ไปเลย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 
เอาบ่เอาเงินน้ำเพิ่นอย่างพ้นเดี๋ยวผมเอาก็ได้ไหม
เดี๋ยวนี้เจเดี๋ยวนี้เจใจ
อ๋อ
เจ็ดสิบบาท
เจทิพย์มาเนี่ยสิเลี้ยงปิ้งเปียดความมือเลี้ยงนะ
ว่าที่ได้เงินเขาบัญชีจะ
เสียเจ๊
ก็ได้จ่อยเนาะ เรื่องเอาปุ่มบัญชี บ่ชื่อบัญชีตัวเอง
พี่พี่มาทางพี่
นี่ท่านนี้เนี่ย
นี่มามา
เขาข้างหัวเลย นี่ครับ นี่แหละนี่แหละ
บี นี่คือบี
น้ำตกผึ่ง น้อย
Little Bee Water
น้ำตกผึ่งน้อย
ผึ่งม้อยหรือผึ่งย่อย
นี่เด้ห้องน้ำ
บีวะแล้วก็ฟอ
น้ำตกขยิกเสือ
เห็นที่จังมัน
เด้เด้ค่ะค่ะค่ะ
ไป
เมื่อกี้
ทำธุระให้เสร็จ
ทำแล้ว
อย่างเดียวเลย
โซเฟอร์ตัวแรงของเราครับว่าเป็นแต่แรงแต่แรง <laughs> นั่งนอนบ่ได้
บ่อยเนาะ
ข้าก็ออกข้าก็ออก
อรถเนี่ย
ขับออฟโรดและรีอาร์ตเนาะ
เลลี่อัน
เขาบ่อยจะนอน จะนอนจะได้มีแต่คุ้มเนาะ ทุกขับก็สิเอียงซ้ายเอียงขวาจะได้คุ้มหลายบ่หลาย โลกนี้มีแต่คุ้ม
อ่านี่ครับน้ำไหลห้องของเขาโอเวอร์แมน <laughs> อ่าเดินทางก่อนเพื่อน อันนี้ตาดผึ่ง
สถานีที่สาม
สถานีที่สามของวันนี้
เมื่อนี้เมื่อนี้น้ำตกล้วนๆเลยเมื่อนี้
แมนยังว่าวันนี้ไต่เขา
ร้านไปเขา
วันนี้เล่นน้ำตกอย่างเดียว
เปลี่ยนผู้อย่างเดียวร้าน ตัดตกอย่างเดียว
โอ้อันป้ายขอนแก่นนั่นเพื่อสิไปเซฟบองไหลที่น้ำตกไง
ตรงไหนก่อน
เข้าใจตรงไหนก่อน
เซฟบองไหลมืออื่น
อยู่ทางไหน
มันซี่อย่าง
ทางอัตตปือ
ขึ้นไปอีกนั่นปะ
แมนมันเป็นน้ำตกไงไหม
โอ้
กว้างเป็นร้อยเมตรพุ่นนะ
แสดงว่าเพิ่นมาทริปนี้ทริปยาวเลยดิที่น่าจะน่าจะข้าม
งานทิพยาว
มาแบบ
ฟังไปทางหนองคาย
แม่
ครอบครัวเพิ่นเลยแหละ
แมนมันมาแบบ มัน
เงาเลย
มันจะกว้างไหมน้ำตกนั่นไหมกว้างเป็นร้อยเมตรพุ่นนะ
งานบ่
แสดงว่าน้ำตกไง
แมน
แต่ฟังแต่ว่านั่นเลย
มันมีสองน้ำตกใหญ่ๆอยู่หันแซพระแซบองไหล
ป้า
ไม่เห็นป้าไม่เห็นป้าก็ไม่เห็นเลย
เอาอยู่ของทางเลย
<laughs> มื้อนี้เรามาเดินป่าและหาเห็ด <laughs>
หามาใหม่เลย
อืม เดินไปครับเล็กๆ แบตเขาจะรอดปลอดภัยว่าพุ่นบ่
จังมา
ไม่อันนี้ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดบังข้าวหลามเลยนะไผ่นะ
มันบ่มีหนามเนาะ
มันก็เป็นปล่องเงาครับ
เอาเพิ่นเอาไปเผาข้าวหลามไหมเออ
เนี่ย ปล่องของเงาเลยนี่
นั่นแหละ
เบิ่งเรื่องจาก เบิ่งล่ำไม้ไผ่ครับผม จากสร้างจาก ประเทศไทยโดยสิ้นเชิง
อืม
ปล่องเงาขนาด ประมาณเมตรหนึ่ง
แม่น เพิ่นเอาไปเฮ็ดข้าวหลาม
ไม่ค่อยมีหนามผม
อืม เออ <laughs> ดีใจว่าย่างลงเขาที่ไม่ได้ขึ้น
มันไม่ขึ้นคือก็ ที่ลุยป่า แต่ละแมนติ
แม่นเป็นเป็นจุดชมวิวออกไปฝั่งนั่นพะนะเป็นไงแล้วว่าแต่ให้ย่างมาทางพี่ก่อนพะนะ
เหมือน
อืม
แล้วเบิ่งตัดอหย่างผึ่งน้อยอีหยังนะ <laughs> อย่างว่าหันมาภาคใต้นี่ต้องน้ำตกอย่างเดียว
แต่มันมันน้ำตกไหลมันบอก
แม่น นี่มักน้ำไหลบ่นะบางนึงหันบ่มีน้ำเนอะ
อันนี้พันน้ำอ่ะ
อันนี้อันนี้ ตัดติดเลย
ไม้ไผ่อันนั้นบ้านเฮาเอิ้นไม้ไผ่หยังก็
ไม่ไฟป่า
ไม้ไผ่บงไม้ไผ่ป่าติ หึ อิหยังนะ
ห้ามเก็บหน่อไม้
ย่างคนเอาไม้บาดนี้
ไม่ คอยอ่านเป็นหม่ำคุณอ่ะ
โอ้ <laughs> เราต้องไปเรียนภาษา
เจ้ากับมึงคือความเป็นจริงมันที่มีหม่ำอยู่
บ่ฮู้ล่ะมันอ่านว่าซั่น
โอ้ยมัน
ห้ามเก็บหม่ำเลย
ว่าแล้วมันตำนานบทใหม่อีกแล้ว
ก็บ่รู้ล่ะอ่านเป็นมันบ่ล่ะ
โอ้ดงหน่อไม้น้ำ
เออ
มีหลายสายพันธุ์
โอ้แสดงว่าคอนขึ้นมากคือสิ ถางปลาเข้าไป
แม่นบุกเบิกเข้ามา
เบิกพูด
ก็จะได้
เออมัน
ย่างไปทางไหนหน่อยได้สิของ
เอา
อีกไกลเบาๆเนี่ยย่างไปนะ
จักได้หักก็มากกัน
หัวจะมาคือกันโอ้
อ่ะไปไป ก็ไม่ได้เสียงกันครับ
ฮะ
แสดงว่ากินไก่
อีกไกล เสียงเงียบไปแล้วบ่แม่นเฮาหลงป่าติ
นั่นก็ นั่นก็ไปอีกขั้นหนึ่งสิ
แม่นหลายสายพันธุ์เนาะ
ให้กินมันก็จะไปเน่า เน่าแบบว่าตรงแบบ
อืม
งามงามไหม
งามงามเลย
ใช่ล่ะเพิ่นไปเฮ็ดหยัง
ฮะบ่าวสองคนนี้คือจำจัดจัดดีเหรอวะ
ก็ว่าเอิญจำนี่เอิญคุย
แล้วก็ปิดไฟอยู่ตอนนั้นเนาะ
เพิ่นมีไฟอยู่แสดงว่าเปิดดึกอยู่นะ
นั่นเพื่อ
เพิ่นเดี๋ยวก็บ่กล้าขึ้นมาดอกคัน
เพื่อออกมาไอ้คำ
แม่นเพื่อออกมาค่ำ
ว่าเด็กอะ
สามคนยายน้องคนเฮ็ดท่าน
เอาเที่ยวฮอดพุ่นเฮาก็สิบ่ฮอด
ทำแค่
สี่ห้าโมงนั่นนะ
บ่หาดอกข่อยว่า
ฮะ
เพราะว่าต้องแปลหก พอดีถึงที่พัก
อันรีสอร์ทที่ว่าสิพักนั่นเฮากายมาเด้
กลายว่ามันบ่
อืม
แม่น
คุณละเขาตามแผนเขา
น้ำตกรังผึ้งติ
กลับไปนอนหมองเก่าพุ่นละ
ตกผึ้งน้อย
จังไก่หมองเมีย
แม่นผมว่ามันจะสะดวก
เออเพราะสมมติสมมตินอนอยู่นี่ปุ๊บแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่า เออ
เขาจะตื่นเช้าเขาต้องหารถกลับไปคือเก่าไหม
ที่รถนี่ก็ขี่มาบักไก่เนาะ มันแม่นความลาวอ่านล่ะ
เฮามันถ้าได้มีเปลี่ยนแน่นอนเฮาต้องอาศัยความสะดวกเป็นหลัก
นี่ละมันต้องคุยกันไปทีละสเต็ป
มันวางแผนหยังบ่ได้ดอกมันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ แต่ว่าอันนี้ก็หลุดแผนมาหลายอยู่
เกิดมาหลายเติบ
ทริปนี้สิเป็นเรื่องเล่าอีกยาวอยู่ เฮ้ยลงบันไดได้ปะนะ
อืมมันคืออันนั้นเนาะ มันก็มี
ว้าสั้นบักคักเลย
ฮะ
ต้องไปอีกเป็นมันร้อยเมตรพอได้เลย
เป็นว่าสองกิโลนะตามผมเบิ่งรีวิวมานะ
สูงหมดเลย
เจ๊สิไปพ่อสวรรค์นะ
อืม
ว่าล่ะมันต้อง
มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยล้าจักหน่อย
แต่ว่าหันฝรั่งเพิ่นก็นั่นแหมเพิ่นสิว่าแหม
หูอื้อเลยปะ
หูอื้อไหม
อืม
มันสูง
โอ้เลิกเติบด้วยนี่
เลิกกันตัวเนาะ นับขันนะพี่ นับว่าจะขัน
มันนับได้ไงล่ะพักนี่ก็สินับเด้
พักกันนับเป็นขัน
โอ้ บ่หูอื้อช่วงนี้นับยังบ่ได้ดอกจำ ลงแสดงว่าลง
โอ้พูดเนี้ยตัวน้ำตกนะ
เขากับ ประมาณ
เอาให้เห็นแล้วแป๊กครับ
เดี๋ยวเราแม่นบ่
อืม โอ้น้ำสวยอยู่ แต่น้ำอันน่ะอาจสิบ่ไหลเท่าตากเยียงนะ
เนาะหน้ามาสิบ่ไหลด้วยจ้า
น้ำน้ำหน่อยจังน้อยแต่ว่าจะว่าเป็นม่านอยู่
อืม น้ำให้ดู
น้ำหน่อยน้ำหน่อย อือหือบ่อยากคิดขาขึ้นเลยวะ
ตรงนี้จุดให้พักเรื่อยๆอยู่ ก็คิดเบิ่งเฮาอยู่ซ้ำนี่น้ำตกอยู่พูนกดห้องอยู่นะ
อืม อ่าเสียสิลงหอน
ผู้ฝรั่งก็หอบไปแล้วหัน
แล้วพวกเที่ยเขาจะเอาสิขนเหล็กขนใหม่มาเชื่อมมาเฮ็ด
เออเพิ่นก็เฮ็ดต่อลงไปเรื่อยๆนะ
อืม เที่ยสิขนอันนี้มาไหม
อืม
ขนทางทางเขามาเนี่ย ใส่เวลาแค่นี้ เที่ยสิหาไฟมา เชื่อมเหล็ก มาตัดเหล็กมา
สถานที่นี่แล้วเขาก็กลับห้องพักแล้ว
แม่นเฮาก็ไปหากินของในเซเฮาต่อ แล้วก็พักผ่อนเตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน <laughs> เบิ่งความชัน
เลิก
<laughs> เบิ่งผมมาแต่พูนพู้นนะ
โอ้โห โอ้โห
ลงมานี่ไปแม็กเดินก่อน ดูครับดูความชัน
คือหอบ
บัตรลงบ่เท่าใดดอกบัตรขึ้นนี่ไหม
ทางขึ้นเลย
หยุดเลยนะ
โอ้คือฟิตอะ
พูดแบบข้างล่างพูดแบบ
ดูความชันครับ
เมื่อยบ่ค่ะ ก่อนเด้อค่ะ
อีไก่ปะครับ เมื่อยเมื่อย อีไก่บ่อีไก่บ่
บอบอไก่แดงงามเข้าไปงามงาม
โอ้ยตัวผมลงไปได้นะเจ้าของลงไปเมียแล้วตัวมูลงไปเมียน้ำกักๆผมว่านะ แม่น
เมื่อยเป็นไรดอก
ไปเขาก็เดินไปพักไปเขาบ่เมื่อยท้อขาขึ้นเพิ่นดอก
มาโอเคอยู่ขึ้นมากขึ้นนี่นะ
<laughs> โอ้เห็นทางขึ้นกับทางลงแล้วเมื่อยแทนเลย
หน้ามันหน่อยเนาะ
อืม
หน้ามันหน่อยสังเกตจากไอ้นั่นครับ หน้าหน่อย
คุณครับ อยู่ในร่องเขา ผู้ใดจีบสาวใหม่ๆนี่จะพาหลงมาเด็ดขาดเลยนะได้ป่ากันแท้เนี่ย
ทำคู่กระดึงอ่ะ แค่เสียฮอด
โอ้ตัวเล็กหมดแรง โอ้โหโน่นครับ
ตัดสินใจ แต่ขันเนาะ
บัวกลับหลังหันมาได้แล้วครึ่งทาง
บอท่านแล้ว บอท่านแล้วไปโหลด
กลับหลังหันมาได้แล้ว
เอื่อยยังสู้ตายอยู่นี่
มาฮอดที่ เจ้ากับต้องเบิ่งตั้งแต่ทางเขามาแล้ว
เออ กินไงมาจากโลเอาเสียสิว่าหวานนี่
ก็ดังแข็งนะกู
ขนาดขาลงยังขนาดนี้นะพี่เอก ถ้าขึ้นเนาะ <laughs> ว่าจะคิดสภาพเลย
โคตรชันอ่ะ
พี่ตาไทย
เห็นเห็นนุดอีกแล้ว
ฮะโอ้
อย่ามันไม่ได้หอดตัวแค่นั้น
เหนื่อยบ่ครับ
สวย
<laughs> ไม่ต้องรีบครับน้ำตกอยู่ที่เดิม
คนจะไปไม่ถึง
ไปละคู่นั้นหายแล้ว โอ้สิอาการหนักก็เมื่อวาน
นะก็ว่าหลาย
<laughs> มามากินหมูว่าสิมากินหมูรอบค่ำมัน
นะก็ว่าหลาย ขาขึ้นนี่แล้วอยาก
โอ้ นู่นเลยครับมาแต่พุ่น ยอดเขา ว่าสิมากินหมูรอบค่ำ
เดี๋ยวหมูปลาว่าบัดนี้ หมูปลารุ่น หมูปลารุ่นแขวซ้ำเนี่ยไหม หยาบคักได้หมูปลารุ่นเนี่ย โอ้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 เออไหม ต้นมันยังไง ต้นทางเรา ต้น
ต้นกาแฟ
เนี่ยนี่
เออมันเป็นอีกพันหนึ่งแต่
นี่เลย กาแฟให้กันแต่
เออ เพิ่นบ่มีลูกหามหามขึ้นนะฮะ
นี่ผู้ใดรับจ้างไอ้เกียร์ขึ้นวะนี่
<laughs> ลูกกาแฟครับกาแฟดิบ
หน้าผา ผาหิน
เราลงมาทำไมนี่ฮะ
ผาหิน
เอาขนาดเจ็บพอในมาเต
บ่พากันฟัง
แม่หังมิม
หังเพิงบ่สั้นเพิ่นสิเอิ้นพาเพิงเด้อ
ผาเพิงวะ
อืม
คือยัง
น้ำตก ผึ้งน้อยอิหยังครับ ได้ยินเสียงแล้วเริ่มชื่นใจแล้ว
เอาคือจังตอนเขายางมันมีคือจังสองฝั่งเนี่ย
แม่นฟังพุ่นก็มีแต่มันลงบ่ได้บ่ถามพ่อใหญ่นั่นนะ
เดี๋ยวนี้ชมวิวชม
เข้าไปเบิ่งได้ซื่อๆเอาชม คือจังตาดฟันนั่นแหละหันยางลงได้นี่คนลงไปหลายแล้ว
ก็คือรถประมาณซ้ำกันเนี่ยเนาะกับตาบ้านไหม
โอ้ตาดฟันเลิกกว่านะ
เรียกว่า
ตาดฟันเลิกที่สุดในลาวแล้วเด้อ ดีนะวันนี้เตรียมพร้อมฟิตรองเท้ามาดี
ผมว่าใส่เกือบแตะไป
แม่นเกือบแตะ
สอบคอขาเขาลง เห็นไร แต่ว่าขาสั้นคุณผู้ชม
ป้าเป็นยางลงจากเขามาคนเดียว
ฮะ คุ้มอยู่
แม่น
ย่างจากเขามาคนเดียว
คุ้มอยู่
โอ้คุ้ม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 แล้ว
อีกแล้ว
โอ้หน้ามาอยู่
คุ้มคุ้มคุ้ม ว้า
โอ้บันถึงต้นไม้ยังดีป้าต้นนี้มา
ก็ถึงแล้วแอนแอนแอนนี่ อลังการงานสร้าง
สวยไม่ชอบบ่องสวย
คุ้มคุ้ม
นี่บ่อที่ที่เดินเมื่อยลงมานะ
คุ้มเลยเจ้าหายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลย
บ่เหนื่อยยังไงจนพื้นเกือบหลุดพุ่นนะ
ยัง
ใช่
มันสิขึ้นฮอดข้างเทิงบ่ละพื้นรองเท้าผมบัดนะที่หัก
อ้าวตอนนี้ตกใจแล้วจ้า
นะ กาว่าทีมนี้ก็
จบ
จบคลิปผู้ดีไหม
<coughs> จบทริปละ
ไปเหมือนนอนมา
นี่ครับที่เดินลงมาสั้นๆจากยอดเขาพุ่นนะ
เป็นสายเหรอ
ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ
สายสลิงเหรอ
เอ๊ะก็คือน่าสุด เอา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 โทรศัพท์ไปนั้น
เห็นแล้วชื่นใจ
แบบไหนเป็นตกที่เป็นแบบนี้
แล้วน่ะ
ไปครับ
แล้ววันนี้
เดินต่อท่านได้ถึงนะครับเที่ยวท้ายแต่รูปเนี่ย
ย่างอะไรอีกอ่ะ
น้ำตกคุ้มค่าครับโอ้
เราไม่เอาแต่เรา
ก็แต่พูดแล้วก็กลับเลยเนาะ
ดับอะไร
เจ้าพวกพูดแล้วแบบประมาณหาโมงกว่า หกโมง
เป็นอะไรที่อันซีนมากสำหรับทริปนี้ ข่อยว่าอุกดอกบาทลงข่อยอุกบาทขึ้นนะ ถ้าน้ำเต็มเต็มก็สิงามเนาะ
เอามุนเรื่องใดวะมุนอยู่
นุ่งตรงไปลงไปข้างล่าง
ดีพี่ต้องลงไปพี่ ต้องไปพวก
นุ่งข้างล่าง
โอ้
พวกนะ
นุ่งเลย
นะไปเอาอยู่น้ำพรสิ ไม่แบบไม่คนที่อะไร ไม่ต้องนั่งไหนมาถ่าย
เออผมพ่อสิมาถ่ายรูปสัตว์เตียนจะนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้น้าสาว สวยงามมากว่าจะมากินหมูรอบค่ำไม่หมูแล้ว ท่องเที่ยวยังหลายครับตอนเย็นยังกัดเย็น เจ้า เจ้าขยับออกจากกองไม้นิดนึง เดี๋ยวถ่ายให้รูปให้เพิ่นครับ บรรยากาศครับ เป็นไงบ้าง เขาจะมากินหมูรอบค่ำหรือจะมา แน่รอบค่ำเนี่ย
หมู หมูไอ้ หมูเผา
หมูเผา
ที่คนอยากถ่ายอันนี้
หมูเผาเที่ยวเล่าดินแรก
ได้
ถ่ายผมมันเอง
ได้เดี๋ยวถ่ายให้เลนส์ศูนย์จุดหกถ่ายเลย
ต้องไปไทยหน่อยตู้
โอเค เดี๋ยวถ่ายให้เข้าไปเลย นะครับความสวยของนางตก เนี่ยครับ
อ๋อคนบ่ให้ลงไป
อืม
คนให้ ได้ทายว่าปัญหาน่ะบ่เนาะ
อ๋อ
บอกเขาน้ำนั่นน่ะ บอกคุณเนี่ยนั่นนะ